อาเสียรวาท เบื้องพระบาทพระจอมภพ ขอน้อมนบ นฤบดินทร์ ปิ่นอดิศร พร้อมอัญเชิญเทพไทยถวายพระพร พระมหาวชิราลงกรณ์เหล่าผองไทย ขอภัยผ่านจงนิราศปราดไปสิ้น พระสยามมิน จงเกษมสุขนิรัตติใส เจริญพระชนคงมั่นเป็นหลักชัย พระวชิรเกล้า จอมชัย ทรงพระเจริญ
หน้าเวทีเลยอยู่ข้างหน้า หน้าเลย ไม่หน้าไม่เห็น หน้าเลยเดินมาหน้าเห็นเลย เดินมาหน้าเวที
อำเภอศรีนคร ร่วมกับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัย และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในอำเภอศรีนคร ขอนำทุกท่าน รับชมการเดินแฟชั่นโชว์ การแสดงแบบกิตติมศักดิ์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยผู้แสดงแบบอันตรการตา สะท้อนความงดงามอันวิจิตรบนผืนพัตรา ชุด สืบสานผ้าไทยใส่สนุก ร่วมใจอนุรักษ์เส้นใยแห่งภูษาศิลป์ บัดนี้ นำทุกท่าน พบกับพิธีกรกิตติมศักดิ์ นายอภิเกียรติชื่นสมบัติ และคุณสุภัสราหมวกทอง
เรียนท่านหัวหน้าส่วนราชการที่เคารพทุกท่าน และก็ขอสวัสดีแขกท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ
ค่ะในวันนี้นะคะเราสองคนนะคะได้มาทำหน้าที่นะคะพิธีกรค่ะในงานเดินแบบแฟชั่นผ้าไทยสืบสานผ้าไทยใส่สนุกร่วมใจอนุรักษ์เส้นใยแห่งภูษาศิลป์ค่ะ
ซึ่งในปีนี้นะครับในงานมหกรรมอาหารลานโคนมชิมข้าวหอมหมากม่วงหมากอ้อยหวานย้อนวันวานของดีศรีนครประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีนี้ เราได้จัดขึ้นเร็วขึ้นนะครับในช่วงของเดือน กุมภาพันธ์นะครับซึ่ง หลายๆคืนที่ผ่านมาก็ถือว่างานของเรานั้นได้จัดไป อย่างราบรื่นแล้วก็เสร็จสิ้นนะครับเป็นหลายๆส่วนเป็นที่เรียบร้อยแล้วและในค่ำคืนนี้ในช่วงเวลาเกือบจะท้ายสุดสุดท้ายของงานค่ำคืนนี้ประจำปีนี้ซึ่งเราก็จะได้
ค่ะ
นำทุกท่านนะครับไปชมไปพบ ชมกับผู้แสดงแบบกิตติมศักดิ์
ใช่ค่ะนะคะอย่างที่นำเรียนไปแล้วตอนต้นนะคะว่ากิจกรรมทุกๆกิจกรรมนะคะที่จัดขึ้นในงานนี้เราได้รับความร่วมมือร่วมใจรวมพลังของพี่น้องชาวศรีนครของเราค่ะ
เมื่อกี้ที่ผ่านมาทุกท่านอาจจะได้ยินเสียงพิธีกรสวยๆหล่อๆก็ผมสองคนนะฮะแต่ว่ายังไม่ได้เปิดตัวขอแอบซ่อนอยู่หลังเวทีนะครับท่านก็ได้ชม
ใช่ค่ะ ค่ะ
การแสดง Light and Sound การแสดงแสงสีเสียงย้อนอดีตอำเภอศรีนครน่าจะเป็นปีแรกนะครับเนาะที่เราได้จัดขึ้น
ใช่ค่ะ ค่ะนะคะเรียกได้ว่านะคะในปีนี้นะคะสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามานะคะนอกจากการจัดแสดงนะคะของแต่ละชุมชนแล้วนะคะยังได้มีการแสดงนะคะแสงสีเสียงและการเดินแบบผ้าไทยใส่สนุกกันในค่ำคืนนี้นี่แหละค่ะคุณบิ๊กคะ
ครับสำหรับในการ เดินแบบผ้าไทยในค่ำคืนนี้เราก็มี ในช่วงเล็กๆหลังจากที่ทุกท่านได้เดินแสดงแบบเรียบร้อยแล้วก็จะมีการมอบช่อดอกไม้
ค่ะ
มอบพวงมาลัยเป็นกำลังใจให้กับผู้แสดงแบบทั้งสามสิบห้าท่านในค่ำคืนนี้นะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะในตอนนี้ค่ะนะคะท่านยังมีเวลานะคะท่านยังมีเวลาในการซื้อพวงมาลัยนะคะไว้เป็นกำลังใจนะคะให้กับผู้ร่วมเดินแบบของเราในค่ำคืนนี้ค่ะเงินนะคะทุกบาททุกสตางค์นะคะเราก็มาร่วมกันพัฒนานะคะร่วมกันสร้างสรรค์ให้พี่น้องชาวศรีนครของเรามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกค่ะคุณบิ๊ก
ใช่ครับสำหรับเงินที่เราได้จากการขายช่อดอกไม้พวงมาลัยในทุกๆคืนที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
เราก็จะนำไปเข้าในกองทุนสาธารณประโยชน์เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสในอำเภอศรีนครของเราถือว่าท่านได้ มอบกำลังใจกับผู้แสดงแบบค่ำคืนนี้แล้วยังได้บุญไปช่วยเหลือผู้ยากไร้แล้วก็ผู้ด้อยโอกาสในอำเภอศรีนครด้วยนะครับ เนาะตอนนี้น่าจะทุกท่านน่าจะพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะได้นำเรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาอัน แสนพิเศษของค่ำคืนนี้นะครับขออนุญาตเราเข้าที่กันสักครู่เนาะคุณแอนครับ
ได้ค่ะได้ค่ะคุณบิ๊กค่ะนะคะขอเสียงปรบมือและเป็นกำลังใจให้กับนักเดินแบบทุกๆท่านค่ะ
อ่า
สำหรับท่านเดินแบบผู้ที่หนึ่งนะคะนายกิตภัทรชุนวันนะคะนายกเทศมนตรีตำบลศรีนครค่ะและนางสาวนะคะจิรารัตน์ขวัญวงศ์ค่ะนะคะมาจากตัวแทนนะคะเทศบาลตำบลศรีนครมาด้วยชุดผ้าไทยประยุกต์นะคะของท่านสุภาพสตรีค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะผ้าไทยตีนจกตัดด้วยเป็นชุดแสกนะคะแล้ว ก็มีความพลิ้วไหวนะคะของผ้าชีฟองค่ะ
ถือว่าเป็นชุดที่ ดูทันสมัยนะครับ ผ้าไทยใส่ทุกครั้งนี่ไม่มีล้าสมัยใส่เมื่อไหร่ก็ยังทันสมัยอยู่สำหรับท่านนายกของเราค่ำคืนนี้มาในชุดไทย นะครับเสื้อทรงพระราชทานสีทองนะครับสวมมาคู่กับกางเกงสแล็กนะกางเกงสแล็กทำงาน ถือว่าเป็นชุดไทยที่ดูสง่างาม
ใช่ค่ะ
สวยสดงดงามแล้วก็ดูคล่องตัวนะครับ
ใช่ค่ะนะคะ เรียกได้ว่านะคะเอ่อเป็นผู้นำที่ทันสมัยนะคะ สอดคล้องกับการสวมใส่ผ้าไทยที่อนุรักษ์ความเป็นไทยของเราได้เป็นอย่างดีด้วยค่ะ
ผ้าไทยใส่สนุกลุกนั่งสบายนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคุณวิค่ะ
ในคู่ที่สองนะครับ นายอรรถพลเสือจงภูประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลศรีนคร และ นางชวนพิษวงเขื่อนแก้วครูชำนาญการองค์การบริหารส่วนตำบลศรีนครครับ
มาด้วยชุดสีชมพูนะคะ เป็นชุดสีชมพูที่คู่กันได้อย่างสวยงามเลยค่ะ คุณชวนพิษนะคะ มาด้วยชุดไทยจิตรลดานะคะ ตัดเย็บด้วยสีชมพูนะคะ ที่ผ้าถุงนะคะเอ่อเป็นลายนะคะทำให้ผ้าสีพื้นที่เป็นตัวเสื้อนะคะ ตัดกันอย่างดีค่ะ สวมใส่เครื่องประดับได้ตามความเหมาะสมนะคะ ก็ยิ่งเพิ่มความสวยงามนะคะแล้วก็ความคล่องตัวนะคะ
ใช่ครับ
ให้กับผู้สวมใส่นะคะ ได้ทุกๆกิจกรรมเลยค่ะ
ครับและผู้แสดงแบบชายก็มาในชุดของเสื้อ ไทยพระราชทานนะครับทรงไทยพระราชทานเป็น เสื้อแขนกระบอกคอจีนนะครับ มาในธีมของสีชมพูนะครับค่ำคืนนี้
ค่ะ ผู้ที่สามนะคะ นายอินเจนการชนะนะคะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองมะพับนะคะ นางบุญมีการชนะภริยานายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองมะพับ จากองค์การบริหารส่วนตำบลคลองมะพับค่ะ นะคะ เป็นชุดไทยนะคะ ที่เข้ากับนะคะตอนนี้เลยนะคะเป็นชุดลายขอ
ใช่ครับ ใช่ครับกำลังทันยุคทันสมัยเลยท่านนายกและท่านปริยาค่ำคืนนี้นะครับ
นะคะเป็นชุดลาย ค่ะ ดู smart มากๆเลยนะคะ
มา นะครับ วันนี้มาในธีมสีกรมนะครับคุณครูแอนครับ
ใช่ค่ะ นะคะเมื่อสีกรมนะคะ
ธีมสีกรม
เข้ากับเครื่องประดับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับเงินหรือเครื่องประดับทองนะคะ ก็จะทำให้ขับดูชุดนั้นผ่องขึ้นมาค่ะ
วันนี ทั้งหล่อแล้วก็ทั้งสวยทั้งคู่นะครับท่านนายกนำท่านภริยาท่านมาร่วมเดินแสดงแบบกิตติมศักดิ์จริงๆค่ำคืนนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ในคู่ที่สี่นะครับค่ำคืนนี้ นายพิษณุ นาคจันแสง รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนครเดิฐ และนางสาวธนิดาหนุนนาครองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลนครเดิฐ จากหน่วยงานองค์การบริหารส่วนตำบลนครเดิฐครับ
มาในชุดผ้าไทยนะคะที่เข้าคู่กันเป็นอย่างดีค่ะ และชุดนี้นะคะก็เรียกว่าเป็นการตัดเย็บที่ทันสมัยค่ะคุณบิ๊กคะนะคะ
ใช่ครับ
เป็นกระโปรงนะคะหางปลานะคะ เรียกว่าเป็นชุดเดรสยาวค่ะ เดรสยาวหางปลานะคะ ตัดด้วยลายนะคะที่ขับกับพื้นผ้านะคะทำให้ชุดนั้นและผู้สวมใส่นั้นดูสวยงามสง่ามากๆค่ะ
ใช่ครับชุดนี้เป็นชุด ลายข้าวพันก้อนนะครับเป็นผ้าฝ้ายทอถือว่าแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ครับ
ค่ะ ค่ะคู่ต่อไปนะคะคู่ที่ห้า นายองค์อาจขับร้องรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำขุมและนางสาวพัศวีบุญ